สวัสดีครับ อยู่กับป้อมคนบ้านครับ วันนี้จะไปดักกุ้งครับ กำลังปั่นเหยื่อครับ ตอนนี้แหละ เหยื่อก็ให้กีดครับ ลงครับ
ให้กีดกุ้ง
ให้กีดกุ้งลงครับ เพิ่งจะลงนี่แหละ ก็ไอ้อะไร นุ่มแมวครับ ก็ไอ้หวานปลาดุกดานี่ ผสมกันแล้วนี่ ได้จะปั่นเหยื่อครับ หาดักกุ้ง ไม้ไหนเป็นไม้อ่างเลยครับวันนี้ ครับ กลุ่มตีตุ่มกระป๋องเหมือนเดิมครับ
ตุ่ม
20 กว่า 20 กว่าลูกครับ
ตุ่มกระป๋อง ตุ่มขวด
ครับ แล้วจะขอปั่นเหยื่อเสร็จก็ เดี๋ยวไปเจอกันครับ อ่างเลยครับ ฝั่งนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับนี่ อ่างนุ่นทุดิน เดี๋ยวจะขอดัก เดี๋ยวขอใส่เบ็ดก่อน กุ้งเดี๋ยวจะดักทีหลังครับ มาปะลุงสองคนแกนั่ง
รอเอางัว
งัวลงมาบนโคกครับ ก็เลยนั่งคุยแกแป๊บหนึ่งสักครู่นี่ เลยถามเรื่องก็อ่างนี่เลยครับ ได้ครับ เดี๋ยวจะลองไปหาใส่ทั้งหมดแหละ ดอกไม้ไม้ครับ ลูกอยู่ ได้เยอะ หมุนๆ ไปใส่นี่ครับ
หาบ่อนลงไปยังยากเลยนี่นะ
ไม่ค่อยมีครับ บ่อนใส่มันน้อยครับแถวนี้
ไปตามช่อง แรงใหญ่เลยแหละ
ครับ สองคัน แล้วก็จะขอใส่ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวยี่ขำก่อนครับ นะครับ พี่น้อง ดักกุ้งโตครับ นี่ผมก็ใส่เหยื่อมาสำเร็จเสร็จเรียบร้อยครับ ไปถึงก็โยนจุ่มๆ นะครับ นี่ครับ ตุ่มกระป๋อง
มาพร้อมดัก
ดักกุ้งพร้อม หาดักกุ้งดา เอาเบ็ดมาใส่ปลาชะโดดา 10 คันครับ มันก็ลง ไป เดี๋ยวนี่ดักก่อนดีกว่า อันนี้ไป เดี๋ยวค่อยเอาเดินไปดักเนี่ย ไป โอ้ไม่ใช่มันวิ่งนี่
ถึงไหม
ถึงนี่ มัดไปได้ดีกว่าก่อน เดี๋ยวมันจะลอย มันสิลอยหาย
ให้มันก็ไปลอยๆ ฮะ
ไข่เนี่ย พี่น้อง เมื่อกี้นี้เขาก็มาดักกุ้งเหมือนกันครับ <laughs> เหมือนป้าผมดักก่อนครับ เขาเลยกลับคืนแล้ว
เขาดักมาแต่นู้น ฝั่งทางนู้น ยังอยู่ฝั่งนี่ อ่างนี่เชิง อ่างนี่มีคนดักกุ้งหลายไง
สามเจ้าแล้วครับนี่ รวมของผมมาสามเจ้าแล้วครับ ตรงไว้งี้แล้วเนาะ ต้องมัดก็มัน
มันก็จะลอยไปลอยมาไหม
มันไปที่นี่ดอก
พอไปไว้ข้างหน้านู่นไง
มันดอกพุทธฝามันมา มันดอกเอง
อืม
อันนี้มันผัดไปหายนี่
มัดไปก็เครือผักบุ้ง
มันผิวไปนิดเดียว
อันนี้ก็นี่แหละ วิธีการดักกุ้งง่ายๆ นี่ก็วางเลย นี่ก็วางเลย แล้วก็จะดักไปแบบนี้แหละ เรื่อยๆ
ดักใหญ่ดักหน่อยนะ กุ้งเสร็จแล้ว มีกุ้งอยู่ครับนี่ ผมจับได้ตัวหนึ่งครับ มันว่ายมาครับนี่
<laughs> ดักอันสุดท้ายแล้วมีกุ้งว่ายมาพอดีอีก
ว่ายมาแต่ไหนเพื่อนปะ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 กันนี่ครับ มีกุ้งมี
โอ้ นั่น ตัวกุ้งจริงด้วย
<laughs>
เออ เห็นได้ เห็นได้ชัดเลย
ไปเขาของดัก เช้ายี่เหมา แล้วครับ ก็ดักเสร็จแล้ว ใส่เบ็ดก็เสร็จหมดแล้ว ก็กลับบ้านนะครับ มีแต่เช้าจะมาดูทีเดียวครับ ไปครับ
ตะวันตกดินพอดี
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมากู้ของดักกุ้งกับเบ็ด 10 คันครับ ไปครับ เดี๋ยวไปกู้มาทั้งหมดสามคันสี่คันนี่แหละทั้ง เงียบครับคันแรกคันสองดานู้น มองไปมือก็ยังตรงหมูไป
<laughs>
ต้องใส่ดีเนี่ยดอกนี่
เอาคือไม่เหยื่อคือมดเหรอ
ยังว่าอย่ามืดว่า
อืม
ปลาไหลมันวิ่งคอยนี่ เนี่ยมันก็วิ่งกลับในปลาให้ดู ดูไอ้งูหน่อยหมูลูหมูไอ้เนี่ย วิ่งคอยวิ่งคอย แต่นาติดไม่ติดนี่
อืม อันนี้ก็เงียบ
เงียบเงียบเงียบ เงียบทีดี
วางดีกันเนาะ บัที่ของเอเมนคืออันนั้นนะว่ะ
คันนี้ก็เงียบเหมือนกัน ดีนะโอ้ไม่เยือนมืดดีวะ ไม่เยือนมืดดีเนาะ
อืม
แปลกว่ะ ปลาดุกอย่างเงี้ยนี่ ไปเดี๋ยวไปกูทางนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เมื่อเดี๋ยวตรงนี้ขั้นเดียวนี่ ไปครับไปกูอีกฝั่งนู้น พี่น้องรอยตีกินขั้นหนึ่งครับ แต่ไม่อยู่ซ้ำ โอ้ยดูอะรอยตีกิน
อืม เชือกมาอยู่พันเบ็ดเนี่ย
ดูอะรอยมันตีกินครับ แต่มันไม่อยู่ เฮ้ย แล้วมันกัดเลยเนี่ย โดกัดไม่อยู่เว้ย โอ้ยเหลือ7 คันมองไปก็อยู่คูรูคีรีเลยพี่น้องจะกี่ได้รุ่นไม่ดอกบัดโดนี่ ไม่ได้รุ่นก็จะลงแล้วคลิปวันนี้เอาไปรักกุ้งได้ครับ
เจ็ดอันนี้หก
เจ็ดกัน เจ็ดอัน
หนึ่งสองสามสี่
5 6 7เนี่ยเรียกไปก็เห็นตรงนู้น ไป เดี๋ยวไปรุ่นของรักกุ้งทั้งงุ่นกันก่อนนะครับไปเบ็ดอยู่ทั้งงุ่นดา สองสามคัน
ป่ายังอยู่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 
ปลายังอยู่เลยปลา ลูกเหยื่อ
ไป
นี่เขายังหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่ถือ เห็นไหมเห็นแต่ตัวกุ้งเลยดอดดอดนี่
อืม
เห็นไหม เห็นดิ
เห็น
โอ้เขาอย่างหน่อยตัวเว้ยนี่ เหยื่อมัน ไม่อร่อยนี่
ไม่อร่อยเลยดูเรา บอกเรียกไม่ให้ใส่อะนะเนาะ ทำเป็นใส่ใหญ่ขนาดใส่กับหนู หนูยังไม่ติดเลย
โอ้ พอได้พอได้ นี่ปนหอย
ไปผสมกันเอา ไป
สมกันเอา
เก็บไปเรื่อยๆ
พอได้พอได้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
อือฮึอือฮึ
โอ้นี่ดิเสียงเขาอะไรตัวทัน นี่ตัดเหยื่อมืดเนาะ
อืม
วะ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  นี่คือเยอะนี่ พอได้ กุ้งได้ตีนเยอะ น่าจะที่เขาแบบนี้แล้วเนาะไม่เขาหมากใหญ่เดี๋ยวนี้
ก็อันละหน่อยอันละหน่อยไป
ไปต่อ ยะยะยะปลานิลเขาครับพี่น้อง อีปลานิ
เอ้ยมีลูกปลานิล
ลเขา3 ตัวครับ
เอ้ยยังดียังดี
ไอ้ยา เห็นไหม
มันจะตายไหม
ถ้าอิงต้องเอาไปขังดิ วุกุ้งกับเขาหลายครับพี่น้องอันนี้ กุ้งก็หลายครับ
มีลูกมันมีลูกปลานิลด้วย
ปลานิลตั้ง3 ตัว
อิงจะเอาไปเลี้ยงอ่ะ
เลี้ยงนี่ต้องใส่กระป๋องดิ ตายเดนี่แบบนี้
อืม
ไปต่อพี่น้องต่อต่อต่อ
ไปหน่อย มันลึกไหม
นี่เดินไปหาง พี่น้องไอ้เบ็ด เหยื่อมีมืดผมนี่เอาไว้ก่อนนึกว่าครับเผื่อเดี๋ยวคำจะลองมาดูใหม่ เหยื่อมีมืดอยู่ 3-4 คันครับ
ทิ้งเอาไว้ดู
ทิ้งไว้ดูครับ เป็นป่ามันสุด ไม่มีกินครับ นี่ก็เหยื่อบุ๊กบุ๊กกันนี่
อืม
เหยื่อบุ๊กกันเหยื่อบุ๊กบุ๊กกัน นั่น
<laughs>
อย่า ใครว่าไม่เขาหรอกเขากินคนกิน
อืม
ว้า
ตรงนี้มันมีหยามีสลายเนาะ
แบบนี้ คือด้วย <laughs> สองอันนี้คือไปขึ้น อันนี้ ได้เดินไปลงตู้ เอาอยู่เอาอยู่ แต่นี่เราเขาหน่อยไหม อันนั้นคือเขา พอมีบ้าง นั่น ไม่มากแต่ผมไม่ถือได้หลายอยู่ นั่น มีหัวปนิน
เออ ปลานิลเยอะ
นี่เขาเท่เขาเท่นี่ ยิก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 
ก็นั่นแหละที่เขาบอกให้ตัวเองเอาเขาไปอยู่ไหนอันนี้มาวางไว้ตรงนี้เถอะ เหยื่อเหลือเต็มอยู่นี่
มีปลาเขาดา
อันนี้เหยื่อเหลือเต็ม
นั่นหลายตัว
อยู่ ข้างฝั่ง
มีกี่คันมีกี่คัน ได้กินแล้วพี่น้อง เอาขวดน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ทำครับ ไปแยง
กุ้ง
ก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายครับนี่ ก็แบบไอ้พอกินนี่มันพอกินแล้วครับ
เพราะว่าโค้กขวดโค้กเองก็นั่นอยู่แล้วเนาะ
กินน้ำแล้วก็เหลือ
นั่นเลย
เหลือขวดเองก็มาทำ แต่นี่เอาเลย
แล้วก็บอกวางอยู่ตรงนี้เนาะ
มันต้องวางลึกเขา
วางเป๊ะ
นะว่าเป็นแบบลึกๆเงินที่เขาดีนี่
ๆเนาะบอกเลี้ยวให้เอาไปขโยนไว้ในเงิน
มันเขาแต่อันลึกแหนตื่นๆไม่เขาซ้ำ
ปลานิลปลาอะไรมันก็มาเนาะ
โอ้เขาอยู่ครับนี่ เพราะเขาบึงอยู่
ลูกปลานิลก็เขา
ตัวนี้หน่อยกว่าเขา ไปเราไปก่อนเหลืออยู่อันหนึ่งได้ยิ้มเอาครับ
เออ หันมาโชว์ดู
ปิดหอดปูดซิว
มีอันเดียว
อันนี้มีอันเดียวครับ วะ
เออ
หาหมูนี่มาดักวะเนาะ
นั่นดิ
เห็นไหม
อ๋อ
เขายังหลายอยู่นี่
เพราะว่ามันบานปากมันมีหลาย
มันหลายกว่ากันไง
มันมีหลายช่องเนาะ
โอ้แต่ว่าด้วยออกมาเลย
ตัวนี้หน่อยดิมันนั่นไง
มันห่าง
ตามันห่าง
มันออกมาเลยครับ เนี่ยมีอยู่อันเดียวครับอันนี้
ได้ได้เดี๋ยวขยุบ
ได้อยู่เนี่ยอันนี้ไป นะครับนี่ก็กู้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองไปเทดูก็บ้านครับว่าจะได้หลายขนาดไหนครับ แต่ก็เห็นก็มีหลายเขาหลายอยู่ครับก็พอ แต่กับเขากับน้ำนะครับ ป๋าไม่ได้ครับ นะครับเดี๋ยวไป เทดูกับบ้านกันครับนะครับ ออกมาถึงบ้านแล้วครับ
มันขาด
กำลังเอาลงครับไปลงเอาลงไปเทดูครับ
อันมุ้งนี่น่ะขาดเนี่ยดูนี่ กุ้งร่วงอยู่ในรถนี่
ดูทั้งต่ำนี่เต็มเลยครับ ไป เกาะขาด
โอ้ขาด
เกาะเลยเก็บ
ไหน
ขาดพอดี
ไหนเนี่ยมันเกาะอยู่ตรงไหนไปตรงไหนมาตรงไหนนี่น่ะ
หน่อยยาว เกาะไม่ออกนี่
ไม่ออกเลยแล้ว
ไปถือไปงั้น ไป ครับ
นี่อันนี้นะขีดหนึ่งเลยแล้วนี่
อันนี้ก็เอาไปดักหนึ่งไม่เขาครับนี่ ยิบ
ไม่มี
โอ้ยติดดิน ล้างก่อน เดี๋ยวกุ้งจะติดดินหมดโอ้ยน้ำไม่ไหล โอ้ยกำน้ำไม่ไหล ปลานิลกับเขาครับ
โอ้ย
นิลน้อย
เอาของมาใส่น้ำใส่ปลานิลที่ได้ไปเลี้ยง
แป๊ว แป๊วคุณถังใส่น้ำ ชามนี่ดิชามใส่ก่อนนะวะ
วายไม่น่าจะกินเหมือนกันเดี๋ยว
น้ำไม่มีเลยน้ำไม่ไหลไง เดี๋ยวน้ำมันไป เดี๋ยวมันจะตายก่อนครับนี่ เอ้ยว่ายางอ้วนครับพี่น้อง มันนิดน้อยอย่ามาเลี้ยงครับถ้าไม่ตาย ปล่อยดูโอ้ยไม่น่าจะรอดแล้วนี่โอ้ยยัง วายุ
ไม่เคย
ปลานิลมันเขาตัวไหนไม่ตายกับ ปล่อยครับ
เอาอีกเอาอีก
ไหนวะมันมีอยู่ถังนี่หนึ่งเดี๋ยวปลานิลหลายนะ
นั่นไม่อยากไปก็ให้มันเล่นก่อนแล้วเว้ยเนาะ
นี่ยิกนี่ปลานิลนี่ มีสองสามตัวนี่
มากจริงมันมีเนื้อสี่ตัวอีกอ่ะ
ครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ทางปลาซิวทางกุ้ง
ใส่ไปขึ้นน่าจะไม่ต้อง
ชึบใส่คืนไป
ครับ นี่ครับก็มันก็เขาหลายอยู่ครับนี่
เลยอันนี้ก็เกาะเหรียญเกาะหัวไปเลยเนาะดูเถอะ
คนนี้จะมา ทำไมนี่จะมากินกุ้งนี่
ที่ป ลากัดก็มีไปเนี่ยปลา
ฮะ ฮะ
ฮะ
กัดก็มี
ฮะ
ในปลานิล
ครับเดี๋ยวขอทีสักนิดหนึ่งก่อนครับ
เขาไม่ชอบให้มันตายแล้วก็
ครับ พี่น้องนี่ก็แกะมาได้ประมาณจัก10กว่าอันแล้วครับ แต่ยังเหลืออีก หลายอันครับนี่ได้ครับเหลืออีกหลายอันอยู่ครับ ที่ยังไม่ได้แกะครับ ก็ คือครับวันนี้คือครับ ปลานิลก็เขาครับปลานิล นี่ครับผลงานครับ นี่มืดแล้วแกะมืดแล้วครับ แล้วจะแยก ปลาซิวออกครับ
ที่ได้ได้เป็นรูจริงๆได้นี่นะ
แล้วค่อยดูที่ได้เท่าไรจะขีดจะโล จะขีดไม่โลหรอกจะขีดเถอะไป
โหล
นะครับเราขอแยกปลาซิวแป๊บ เนี่ย ผลงานรวม ก็กุ้งก็ได้พอกินเลยครับก็หลายอยู่ครับนี่หม้อเป็นรูเลยครับ
หลายอยู่
ครับได้ปลาซิวมี ปลานิลได้แต่เอาไปเอาตัวปิ่นมันไปปล่อยลงบ่อหน่อยนะครับ ก็ปลาชะโดก็วันนี้ ไม่ได้ครับก็เลยเอาเบ็ดมาเมื่อดอกก็เหลือที่ว่าหมูเหยื่อมันยังเหลืออยู่ครับก็เอาไว้ก่อนไว้ดูคำๆครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากติดตามป้อมคนบ้านดาเด้อ ขอบคุณครับ